เมื่อเวลาประมาณตี 1 ของคืนวันที่ 10 ตุลาคมที่ผ่านมา ศาลเจ้าอู่หยุนกงในหมู่บ้านป๋ายซาถุน ที่เมืองเหมียวลี่ได้ทำพิธีเผาเรือเทพเจ้า เพื่อเป็นการขอพรให้โรคระบาดหมดสิ้นไป และบ้านเมืองมีความผาสุก ประเพณีเผาเรือเทพเจ้าไม่ได้จัดมานานถึง 30 ปี ประชาชนในท้องถิ่นและต่างถิ่นเดินทางมาร่วมอย่างคับคั่ง เรือเทพเจ้าปีนี้ให้ชื่อว่าเรือซุ่นอันลู่ สร้างขึ้นด้วยฝีมือของครูช่างที่มีชื่อเสียง ใช้งบประมาณในการก่อสร้างกว่า 3 ล้านเหรียญ พิธีเริ่มขึ้นในช่วง 5 ทุ่ม มีการแห่เรือออกมาจากศาลเจ้ามุ่งไปยังชายทะเล เสียงแตรและฆ้องดังระงมตลอดเส้นทาง และมีประชาชนจำนวนมากออกมารอให้การต้อนรับพร้อมของเซ่นไหว้เทพเจ้า เมื่อเรือไปถึงชายทะเลในเวลาตี 1 35 นาที มีการจุดประทัดพร้อมเริ่มทำการเผาเรือ นายหลินเม่าเสียน ผู้เชี่ยวชาญด้านคติชนวิทยาเผยว่า
禁忌的时候，
ข้อห้ามสำหรับผู้เข้าร่วมพิธีนี้คือต้องหยุดตีกลองและปักธงคว่ำลงเมื่อมีการเริ่มเผาเรือ
王船点燃的时候呢，就要偃旗息鼓，以免这个鬼神误以为你在欢迎他，
นอกจากนี้ให้เดินออกมาห้ามหันหลังกลับไปดูมิฉะนั้นอาจจะคิดว่าไม่อยากให้จากไป
不可以回头啊，因为回头你啊，他会认为说你是神魔的残余
ห้ามเรียกชื่อคนอื่น
啊，不可以
เพราะคนที่ถูกเรียกชื่ออาจถูกเทพแห่งโรคระบาดพาตัวไปด้วย
呼叫对方的名字啊，以免被迷信说你如果叫对方的名字哦，那他会被妖邪带走。
พิธีกรรมที่จัดขึ้นตามความเชื่อของคนท้องถิ่น ปิดฉากลงพร้อมแสงไฟที่ลุกท่วมเรือ ขับไล่ความมืดออกไป และหวังว่าจะขับไล่โรคระบาดให้หมดไปด้วย อัญชันทรงพุทธรายงาน